เอาเนื้อไก่มานะครับ มาตกข้างกระชังดูครับ วันนี้ว่าปลาจะยังกินเหมือนเดิมไหมครับ วัด โอ้ อยู่ อยู่ กินเนื้อไก่ครับผม กินเนื้อไก่ครับ ปลาอะไรเนี่ย ต้องค่อยๆครับ สายหน้าผม 12 ปอนด์เองครับ โอ้ ปลายังอยู่ครับผม นี่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ พาไปแล้ว <laughs> พี่ผมเป็น 0.4 นะครับ แล้วก็สายหน้าผมนี่แค่ 12 ปอนด์นะครับ ระหว่างมาเอาเนื้อไก่คันที่ลอยเหยื่อไว้มีปลากินครับผม สวิงอยู่ไหนอะเนี่ย สวิงอยู่นู่นด้วย ปลาไปแล้ว กินอยู่ครับผม ปลาไหมเนี่ย เอา ติด โอ้ ปลาครับผม กินอีกแล้ว คันนี้ก็กินครับ กินเนื้อไก่ที่ผมลอย เก๋ทำไงก็ที โอ้ย ปลากิน ปลากินครับผม กิโล 2 ขีด 1 กิโลพอดีครับผม ตัวนี้ครึ่งกิโลครับผม มาพี่มา ลุยกันหน่อย เรือมา เรือมาอยู่นิ่งๆไว้นะพี่ มันมีคลื่นนะ อ้าว ขี้ตังมาแล้วพี่ ขี้ตังมาแล้วครับ ทางนี้เลยพี่ ไม่เป็นไรพี่ อยู่นิ่งๆไว้ก่อน เรือมา เรือมา สวัสดีครับ บ่าย 3 โมงครึ่งครับ วันนี้ผมพากลับมาตกปลาข้างกระชังอีกครั้งนะครับ โดยผมเอามาสองคันครับวันนี้ เป็นคัน UL คันหนึ่ง อีกคันหนึ่งนี่ผมจะลองไม่ใส่ตะกั่ว ลอยเหยื่อไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็เป็นปีแล้วครับที่ผมไม่ได้เอาเนื้อไก่นี่มาลองตกปลาข้างกระชังนะครับนี่ วันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองอีกทีครับ เอาเนื้อไก่มานะครับ มาตกข้างกระชังดูครับ วันนี้ว่าปลาจะยังกินเหมือนเดิมไหมครับ แต่ตอนนี้ปัญหาเราคือน้ำลงเยอะมากครับผม ไม่รู้ปลาจะยังอยู่ไหมครับ ต้องลุ้นแล้วครับ ก็ลองดูครับคลิปนี้ เอาเนื้อไก่ตกปลาข้างกระชัง แล้วก็มีพี่ FC จากกรุงเทพมาด้วยคนหนึ่งนะครับ พี่ไบครับ พี่ไบ เดี๋ยวจะลองดูว่าโชคดีเจอขี้ตังหรือเปล่านะครับ มาลองไปลุ้นกันกับเนื้อไก่ครับ 3:49วันนี้เป็นวันที่น้ำลงเยอะมากแล้วครับไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าถ้าน้ำลงเยอะนี่โอกาสเราได้ปลาก็น้อยเดี๋ยวผมจะเกี่ยวเนื้อไก่กับคัน ที่ผมไม่ใส่ตะกั่วลอยไว้คันหนึ่งแล้วก็เอามานั่งตกกับคัน UL คันหนึ่งนะครับนี่วันนี้เราใช้เนื้อไก่อีกแล้วครับนานแล้วนะครับที่เราไม่ได้ใช้เนื้อไก่ นี่ชิ้นใหญ่นี่จะเกี่ยวคันที่ลอยทิ้งไว้เฉยๆครับ แล้วก็ชิ้นเล็กๆนี่ เดี๋ยวจะเกี่ยว คัน UL ครับผม ต้องมาลองดูว่าปลาจะยังกินเราไหมครับ เป็นปีแล้วนะครับที่ผมไม่ได้ตกปลาด้วยเนื้อไก่ หั่นแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยหั่นเพิ่ม นี่คันนี้ผมไม่ได้ใส่ตะกั่วนะครับเดี๋ยวผมจะลอยเนื้อไก่ไว้เฉยๆครับผม ยังไม่ได้ตกปลาคันจะหล่นน้ำอีกแล้วอะไรนักหนานี่ เนื้อไก่ลอยชิ้นใหญ่ไว้เลยครับลอยเฉยๆเลยไม่ต้องทำอะไร ผมจะนั่งตรงนั้นแล้วคันนี้จะลอยไปข้างหลังนี่แหละครับ โอ้มันจะยากๆหน่อยเด้อ นี่พอไม่ใส่ตะกั่วมันก็จะไม่ค่อยลงนะครับ ต้องลอยให้เลยกระชังลงไปครับเดี๋ยว มันจะไปไหลเข้ากระชังแล้วจะเดือดร้อน ลอยไปแล้วลอยไปไหนไม่รู้ลอยไปหาปลามานะลูก ไป นี่ครับอันนี้ลอยเหยื่อไว้เฉยๆนะครับผม ไม่มีตะกั่ว มาลุ้นกัน อันนี้ลอยไว้เฉยๆครับ เจ้ามีปลาต่อด้วยผม ว่าไปแล้ว มันมีปลาต่อนะครับ <laughs> ได้ต่อไป ส่วนคันนี้เรานั่งตกตรงนี้ครับ มีต่อแล้วผม นั่นต่อ ดึง ดึง ดึงไปนู่นแล้วครับ ดึง ดึง ดึงแล้วครับ นั่นดึง ปล่อยดึงไปเลย ดึง โอ้ ดึง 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 หนักเลยครับคราวนี้ วัด โอ้ อยู่ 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 กินเนื้อไก่ครับผม กินเนื้อไก่ครับ ปลาอะไรเนี่ย ต้องค่อยๆ ครับ สายหน้าผม 12 ปอนด์เองครับ สายหน้า 12 ปอนด์เองครับผม มาไปแล้ว โอ้ กินเนื้อไก่นะครับ นี่ไม่รู้ปลาอะไรครับผม สายหน้า 12 ปอนด์นะครับ พาไปเกี่ยวแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรพี่ ใหญ่มาก พาไปเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว กินเนื้อไก่ ใหญ่เลยไหม ไม่รู้นะ ปลาเปล่ามาไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ น่าจะหลุดแล้วครับ เพราะว่าพาไปเกี่ยว กินเหมือนปลาเป้าเดี๋ยววะ กูเอาไม่คืนอ่ะ ใหญ่นะครับนี่ตัวนี้ ปลาอะไรไม่รู้ครับ พาไปเกี่ยว พาไปเกี่ยวชังแล้ว เกี่ยวกับชังแล้วครับ ฮะ นี่อะไรก้อนวะ มันติดปืน เดี๋ยว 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 ไม่รู้ปลาอะไร หลุดแล้วเหรอ แต่ก็มันกินเหมือนปลาเป้าเลย ไม่ใช่ปลาซ่าอะไรนะ ก็ 12 ปอนด์นะ ถ้าปลาซ่าขาดแล้ว โอ้ ปลายังอยู่ครับผม นี่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ครับ พาไปแล้ว <laughs> ยังอยู่ครับผม ยังอยู่ครับ ยังอยู่ นี่ นี่ ยังอยู่นะครับ นี่ อะไรเนี่ย ยังอยู่ครับผม อยู่ไอ้โก้ย แต่ขาดนะ ขอเห็นตัวก่อน อะไรเนี่ย รู้ปลาอะไรครับ ไม่ใช่ โอ้โห ปลาเก๋าครับผม บ้าไปแล้ว เก๋ามุก ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เรียบร้อยครับผม กับเนื้อไก่ โอ้โห บ้าไปแล้ว นี่ <laughs> โอ้ย เก๋ามุกเฉยครับผม ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไปดูครับ บ้าไปแล้วนี่ <laughs> ดูดิ เก๋ามุกอ่ะ <laughs> เก๋ามุกมังกรอ่ะ นั่น <laughs> โอ้ กับเบ็ดเบอร์ 5 วันนี้ผมฟลุกมากนะครับ พีผมเป็น 0.4 นะครับ แล้วก็สายหน้าผมนี่แค่ 12 ปอนด์นะครับ แล้วก็เบ็ดผมเบอร์ 5 เบ็ดตกปลาดอกหมากครับผม แต่ปลานี่ แล้วก็ไม่ได้กลืนด้วยนะครับ ติดมุมปาก บ้าไปแล้ว <laughs> ครับพี่ใบ นี่ติดอยู่นี่ เดี๋ยวต้องชั่งดูพี่ ผมว่ากิโลหนึ่งอะเนี่ย
ได้อะ แน่นๆ เลย
บ้าไปแล้วครับ โชคดีมากครับผม เก๋ามุกมังกรกินเนื้อไก่ผมเฉยเลยครับ กับเบ็ดเบอร์ 5 เบ็ดตกปลาดอกหมากนะครับ นิดเดียว ตัวนิดเดียวนี่ นี่ เก๋ามุกมังกรนะครับ นี่ ระหว่างมาเอาเนื้อไก่ คันที่ลอยเหยื่อไว้มีปลากินครับผม สวิงอยู่ไหนอะเนี่ย สวิงอยู่นู่นด้วย มาไปแล้ว กินอยู่ครับผม ปลาไหมเนี่ย เอา ติด โอ้ ปลาครับผม กินอีกแล้ว คันนี้ก็กินครับ กินเนื้อไก่ที่ผมลอย เก๋ทำไงก็ที นี่กินอยู่ครับผม ว่าไปแล้ว โอ้ ไม่รู้ปลา สวิงอยู่บนนั้น นี่ผมเอาปลาเก๋าไปไว้ คันนี้มีปลากินครับ เนื้อไก่อีกแล้ว ไม่รู้ปลาอะไรนี่ ขอเห็นตัวก่อนนะ กินอีกแล้วครับผม กินอยู่นานแล้วนะครับเนี่ย อะไรเนี่ย คันนี้ผมลอยเหยื่อเฉยๆ นะครับ โอ้ กะพงแดงครับผม เก๋ <laughs> กะพงแดง สวยเลยครับผม ว่าไปแล้ว กะพงแดงครับ กะพงแดง เก๋ เร็วเร็ว ติดนิดเดียว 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 <laughs> เออ กะพงแดงกินเนื้อไก่ครับผม โอ้ย ติดนิดเดียว เก๋ <laughs> เรียบร้อย ขอบคุณครับเก๋ กะพงแดงอีกแล้วครับ ผมบ้าแล้วครับงานนี้ <laughs> กินเนื้อไก่อีกแล้ว บ้าไปแล้วครับ เอาปลาเก๋ามาไว้นะครับ กลับไปอีกทีคันที่ลอยเหยื่อเจอกะพงแดงไซส์กิโลครับผม นี่ ตัวนี้เป็นกิโลเลยครับ กินเนื้อไก่อีกแล้วครับผม เท่ากับสองตัวแล้วนะครับตอนนี้ นี่ ปลาเก๋าตัวหนึ่ง กะพงแดงตัวหนึ่ง ผมว่ามันบ้าไปแล้วนี่ นี่ เห็นไหมครับนั่น บ้าจริงๆ เลย ตัวละกิโล กิโลกว่าๆ ขอบคุณครับผม วันนี้ผ่านแล้วครับ มาครับ สองตัวต่อเนื่องเลยนะครับเมื่อกี้กับเนื้อไก่นะครับเดี๋ยวผมจะทำเหมือนเดิมครับคือคันลอยเหยื่อนี่ผมก็เกี่ยวเนื้อไก่ทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับนี่ ครับ เป็นก้อนเหมือนเดิมนะครับไปหย่อนช่องเดิมครับผม มันว่าไปแล้ว นี่ครับ นี่นะครับ หย่อนไว้ช่องเดิมเราตรงนี้ครับผม นี่ผมลอยไปพันนี้ก็ได้เดียว กินเฉยเลย เหลือเชื่อ ได้กาวมุกตรงนี้บ้างไงเดียว ตัวเกลี้ยงกริบเลย อยู่นานนะครับตัวนี้ ไม่เป็นแผลเป็นไรเหรอ โอ้ยปลากิน ปลากินครับผมโอ้ปลากินครับผมบ้าไปแล้วปลากินเนื้อไก่ครับ วัดอยู่ครับผมกินเนื้อไก่อีกแล้วครับ ตอนนี้ตัวอยู่ไหนไม่ดูแก กินแล้วบ้างเออ กินอีกแล้ว กินเนื้อไก่อีกแล้ว กินเมียกูไม่รู้ปลาอะไรเหรอ โอ้กระพงแดงอีกแล้วครับเก๋พงแดงแล้ว ครับกินไก่ ครับ เก๋ เรียบร้อยครับผมตัวที่สองเก๋ครับใจนะ <laughs> กินไก่แล้ว เนี่ยตัวใหญ่อีกแล้วครับผมบ้าไปแล้วกระพงแดงกินไก่อีกแล้วครับ เหลือเชื่อ ตัวที่สองครับผม ตาย เดี๋ยว โอ้ ตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับ ครับผม วันนี้โชคดีมากนะครับ เกือบ6 โมงแล้วครับ นี่พี่ไบร์ทถ่ายให้อยู่นะครับ ก็ใช้เนื้อไก่นี่ครับผม นี่ได้ปลามา3 ตัวครับ นี่ปลาเก๋าปลากระพงแดง แล้วก็กระพงแดงครับผม เดี๋ยวชั่งดูนะครับ นี่เก๋าตัวนี้กิโลกว่าครับผม นี่กิโล2 ขีด เมื่อกี้เก๋าตัวนั้นกิโล2 ขีดนะครับ คราวนี้กระพงแดงตัวนี้ครับ1 กิโลพอดีครับผม นี่ แล้วก็ตัวเล็กอีกตัวครับ ตัวนี้ครึ่งกิโลครับผม นี่3 ตัวครับวันนี้ โชคดีอยู่ครับ ได้ปลาแกงแล้วครับผม นี่ ไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณพี่ไหวด้วยครับ สวัสดีครับ